สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้มันก็มีประเด็นดราม่าเด้อ สืบเนื่องมาจากนะคะ ก็คือ แม่น้องเพลงเนาะ เพื่อนก็โพสต์ลงใน Facebook เด้อพี่น้อง เพื่อนโพสต์ลงประมาณว่าเพื่อนเจ็บป่วยไม่สบาย แล้วก็เพื่อนก็ไปหาหมอ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเงิน ค่าหมอค่าอะไรนี่แหละพี่น้อง ค่าหมอก็ สามพัน กว่าบาทอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบเออไปยืมเพื่อนยืมคนอื่นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ทีนี้มันมีประเด็นดราม่านะ มี เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานา บอกให้แม่นะลบโพสต์จังสินะพี่น้อง แต่แม่ก็ไม่ได้ลบโพสต์นะ อืม ไม่ได้ลบโพสต์ พอไม่ได้ลบโพสต์แล้วทีนี้ เอ่อ บอสแพรว ก็ไปคอมเมนต์เด้พี่น้อง บอสแพรวก็ไปคอมเมนต์ว่าถ้าแม่ป่วยเป็นอะไร แพรวขอให้แม่หายไวๆนะคะ แต่แม่อย่าโพสต์แบบนี้เลยค่ะ หนูรู้เห็นทุกอย่าง น้องดูแลครอบครัวตลอด อย่าให้หนูต้องพูดนะคะ ขอร้องเถอะนะ เออ เอฟ ซี หลายๆคนก็ไปคอมเมนต์ว่า อ้าว แล้วมาลัยล่ะที่ได้เยอะๆล่ะ เออ มาลัยแสน มาลัยล้านอะไรอย่างนั้นน่ะนะ พี่น้อง เออ มันเป็นประเด็นกันเรื่องเงินเรื่องอะไรนี่แหละนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ คุณแม่ก็ยังโพสต์ต่อเด้พี่น้อง โพสต์ต่อเด้ว่าขอบคุณทุกๆเรื่องราว ขอบคุณทั้งบวกและลบ สุดท้ายคนก็คือคน ทำดีทำชั่วไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้คือตัวเองว่าสั่นพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็ได้โพสต์ต่อนะคะ แล้วผู้จัดการยุ้ยก็ไปคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน อืม ก็ไปคอมเมนต์นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้มันก็เป็นดราม่าไปต่างๆนานาเลย ก็มีทั้งคนรัก คนไม่รัก คนชอบ คนไม่ชอบอย่างนี้นะคะทุกคน บางคนก็บอกว่า เออ นั่นแหละ มันก็ส่งผลมาจากอันนั้นอันนี้ก็โยงไปเรื่อย มีการโยงไปหาทาง บอสบิ๊กอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นนะทุกคนนะคะ ก็ ประมาณนี้เด้อ ถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะไปตามสืบมาเล่าให้ฟังอีกเด้อพี่น้อง คอยตามเผือกเรื่องของชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาเด้พี่น้องเด้ มีหยังกะเอามาบอกให้ เอฟ ซี ฟังเด้อจ้ะ อืม ส่วน เอฟ ซี นะคะ อ่า ถ้ามีเรื่องอะไรที่จะให้เพจ MADAM เจี๊ยบปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้เด้อ แต่ละมือแต่ละเวนคอยกันนี่แหละ สืบข่าว เพราะว่า คอยเป็นนักสืบข่าวค่ายโตเกียวมิวสิคพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องดราม่าของค่ายอื่นอหย่างสิข่อยก็เอามาเว้าสู่ซุมเจ้าฟังนี่แหละจ้า เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีเด้อ วันนี้ขอขอบพระคุณมากเลย สวัสดีค่ะ